หยอดเขานี่แหละครับโอ้ยจะเป็นผ้าหากินยากหมด หาหยอดน้ำปลาไว้ไว้นี่พี่น้องเอ้ย
ซ้ำนิ้วโป้งมือผมนี่ครับ
ไปที่เอาไปจ้องเลย
คอยถึงตำรากันขาเดียวมันสิเคลียร์เมียเขาคนมา
อะไรอีกขาหนึ่ง
เจ้าเสียวบ่ เอาเฝ้าตัวนี้แหละ
เออ
ไปมันห้องจูจูจูแล่นเลยแม่
โอ้ย
สวัสดีครับผมพบพ่อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับผมลุงแบงค์ครับผม มื้อนี้เฮาสิมาเล่นปลาอ้อยมาตัดอ้อยครับผมรับจ้างตัดอ้อยเพิ่นว่าแต่ว่าสิตัดกลางคืนพี่น้องเอ้ย จักสิเป็นจังไดดอก หยอดเขาอีกพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาแต่มาหยอดเขา บอกว่าเอาให้ไก่ตี้สาไก่สาก็บ่ยอมสิหยอดให้แต่หนู หยอดไว้แล้วก็หนีเมื่อบ่ได้หนูพ่อเถื่อ มื้อนี้เพิ่นว่าสิแก้แค้นพี่น้อง
มามันต้องเอาให้ได้ไหม
บ่ โอ้นั่นเห็นบ่
หอมโอ้สวัสดีครับผมพี่น้อง นาแลนาดำเมื่อไหร่ผมน้อยลุงแบงล่ะโอ้ย
นั่นไหนมาย้อนข่อย บ่แม่นเพิ่นทำโอ้หลายที่นาแล เสียเลือดหลายโอ้เสียเหงื่อ
หอมบักสี่สิบ
บ่เออมึงตายละมนุ มึงกินมึงไปบ่ได้แท้ โอ้ยข่อยเกลือไก่ข่อยได้ เกือบพอเดือนเด่น
เขาฟรีว่าเนี่ยนะ
บ่ฟรีก็น่าเสียข่อยแต่ว่านั่นข่อยจะเมื่อเดือนเรืออยู่ลัก อันจะปาก
เดี๋ยวไปส่งเราอยู่
อย่าปากด้วยพี่น้องรักเขาพ่อเฒ่าหน้าก็บ่เฮ็ดซอยพ่อเฒ่าแต่ว่าไปรักเขาพ่อเฒ่า มือได้ดอกพ่อเฒ่าสิไล่หนี
เราบ่อยู่เนาะ
บ่
แล้วก็ตัว
เออเอาติดตามครับผม
ไป
ผมจะไปใส่หนูบ่วงก่อน มือบ่วงครับใส่บ่วงบ่บ่ถนัดอันก้องเขาเพิ่นดอกสิได้เขา โลตั้งสิบกว่าบาท ให้เพิ่นไปย้ายเฮ็ดปองยิ่งของเพิ่นเพิ่นถนัดเพิ่นว่าติดตามครับผม
กองแรกครับผมใส่ลงไปละ นี่นะครับ ง่ายละ โอ้ย เอ็กซิดิ้งยิ่งไปยิ่งนะครับผมพี่น้องเลย กล้องคำแห้งโผด นี่กล้องหนึ่งครับ โอ้ ทางแลนแป้นดีขึ้นว่ะ เดี๋ยวผมจะกล้องนี้แล้วครับนี่ แนมผมว่าสิเห็นมั้งปุ๊ อย่ามันตื่นไฟก่อนนะ ไป อืมนี่สวยมันครับผม ยังมีตัวอยู่ครับ ว่าคือสิบ่ใหญ่ดอก ยิ่งระยะนี้พอดีครับ ไปเอียง ซื้อป้ายนิ้วผมครับ
เอาเนี่ยตักใหญ่ๆเพราะว่าเอามันตักเทื่อเดียวมันได้กิโลโลดนี่ ไม่เบิดไว้ แต่บวงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมเหลือแต่ หยอดเขานี่แหละครับโอ้ยจะมันผ้าหากินยากหมด หาหยอดน้ำปลาไว้ไว้นะพี่น้องเอ้ย มันหกแต่ได้ <coughs> เพราะว่ามันถือมีดมานำเด็กกลางคืนหนู มานั่งซอยกินอ่อยนะแต่เขามันสิกินบ่
กินแหม หอมไป
พวงก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับผมได้อยู่เท่ากว่าหลังนี่ละทำนี่ก็พอได้กินแรงอยู่ที่ใดบูฮู จึงกึ่งพี่น้องเอ้ยติดตามมึงครับผม โอ้ โอ้ยดากโอ้ยดาก
โอ้ย
โอ้ย ดากหันดากมาแต่นอ อืม
มาอ่านกินกันเถอะเนาะ
ติดตามมึงครับผมผลลัพธ์ว่าจะเป็นไงมาแรงนี่ออกหายิ่ง คนทางป่าอ้อยเก่าพี่น้องเอ้ย
เป็นนิ้วเลยเอา
บ่บ่
หนูกินของกินหนู
บ่กินเลย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย หนูบ่เข้ากองเขาพอกอง
ตื่นเสียงเพลงเอง
สงสัยมันไปเสียงเพลงหมดไปหน้าฮ้านบ่
เพลงคาราโอเกะอยู่พุ่นบอกแน่
โอ้ สิได้มากินข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าติ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่บ่บ่เข้าก็บ่เป็นหยัง ผมมีแนวกินอยู่
บ่
อืม
กินกับหยังครับ
อันผมเฮ็ดแนวกินอยู่ครับ
บ่วงนี่คือดีที่ ฮะ
อืม
บ่วงนี่ดีดีแน่นอน
ครับ
มาเบิ่งเบิ่งแน่นี่เดี๋ยวไม้คอเบิ่งมันดีดบ่นี่
ดีแล้วเนาะ
บ่งสิ่งนะ โอ้ คือเขาท่าแท้ว่าฟงลงหมด
ได้หนูหยังมา
หนูขาว
<laughs>
นกเขาก็ได้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้คนชวนไป ยิงหนูกองเขานำบ่ไปมาลอยมาเฮ็ดกับข้าวผู้เดียวเสย
เฮ็ดหาโอ้ยเนาะ
<laughs> ได้หยังกับข้าวครับลุงแบง
ย่านบ่ อัน บ่อยากเว้าแฮง
ค่อยๆก็ได้
อันไอ้ดาบสิได้ยิน
บ่
ข่อยไปวางข่อยไปเอาไก่แล้วมา
บ่ <laughs> บ่ได้ยินจั่งใดเลานั่งยิ้มอยู่นั่น
อัน
โอ้ยหนูก็ได้ตัวหนึงนี่
มาเพราะมาดูอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ
มื้อนั้นยอดยอดอยู่แถวบ้านก็กินเป็ด
โอ้ย
มื้อนี้มาใกล้ก็ได้กินไก่ <laughs> โอ้ย จัก
มื้อนี้อ้ายดาบเราจัดไก่ให้ครับเด้อพี่น้องเด้อ
หนูบ่ได้กินไก่
หนูก็ได้นกเขาก็ได้
หนูบ่ได้ เขา หนูคือบ่เข้ากองข้าวหื้ออ้ายเป็นจั่งใดน้อ
จาก เบิ่งเบิ่งอีกเทื่อนึงบ่เป็นกับมึงอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมาหาอดหลับอดนอนไปนอนนำเมียพุ่นสบายใจ
โอ้สบายใจ
อืม
อืมมื้อนี้ลุงแบงได้ต้มไก่ครับผมใส่ใบหม่อน ป๊าด
ไผสิเอาก็จ้องเด้อหนูต้อง
<laughs> ส่ำนิ้วโป้งมือผมนี่ครับ
ไผสิเอาก็จ้องเลย
<laughs> โอเคครับผมพี่น้อง มา ลุงแบงบ่ทันได้ใส่ตัวนี้เนาะ
ใส่ใส่แล้ว
อ๋อลุงแบงว่าใส่แล้วว่าซั่นลุงแบงว่าเอาใส่อีกก็ได้ครับ
ใส่จักหน่อยใส่จักหน่อย
เอาตัวนี้เฮ็ดจังไดนี่
น้ำปลาแดกใส่แล้วบ่ อ๋อ
มาพี่น้องมา
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวครับผมกินข้าวแลง
ปิดไฟไป
มา กินข้าวกันครับ
ตอนแรก บ่ได้หนูได้ไก่นี่ละ แซ่บคือเก่า
อืม เอานี่ใส่มัน
อืม
เจ้าของไก่กินใส่
บ่
อืมเดี๋ยวผมจะกินไตมันเองหรอก
โอ
เออ้บ่เป็นหยัง
ย อืม นี่ ตับตับอ้ายตับ
อืม
อืมลุงแบงอืมอืม
โอ้คนเห็นนะ คนเห็นนะขาแต่ว่าขา
อืม มันเฮ็ด
<laughs> มันจะได้เล่นเร็วๆ
ขานี่ต้องกินสองขาเลย
อ่า
บ่
มันค่อยถึงตำรากันขาเดียวมันสิเคลียร์เมียเขามันมา
บ่
อะไรอีกขาหนึ่ง
เจ้าเสียวบ่
บ่ต้องสองบ่
<laughs>
โอ้
หมอจะให้ไอ้ดาบ
บ่โอ้ มาแต่เจ้าเสียว
โอ้ยหมอหารครับหมอหารเอาดอก
เสียบไว้
เราหามตาม เห็นอยู่เห็นอยู่
ว่าแต่แน่บ่เห็น แม่ด้วย
อืม แซ่บ มาคู่มือก็ได้เนี่ย อืมบ่ได้กินไก่
อืม เข้าใจหมอ <laughs> ไฟฟ้าห่างเลยพี่น้อง
อืม
มาหุงข้าว แต่เตาถ่านหุง ซ้ำกับหมอไฟฟ้าเลยสุกง่าย หุงหมอยาวถิ่มนะครับ หุงเตาถ่านนี่สุดยอดเลย
เอ้า
งาน
ก่อน
ครับ
เอาหุงกาว่ามันสุกแล้ว
อืม
น้ำมันบกเฮาก็จีบถ่านออก
อืม
อ่า
อืม
เอาถ่านเบาๆ
อืม
แม่น
มันเฮาก็ค้างไว้ซ้ำกันกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้า
อืม คนจากมาจากฝากมูลนี่หุงข้าวแซ่บคักเลย
จากบ่ดอกมันอันมาฟังมูลบุญใกล้ๆมันอยากจังให้แน่ตัว
<laughs> กล้องเขาผมสิผสมผลสำเร็จบ่น้อมื้อนี้ อืม อืมครับ
บอกพี่น้องไป หนูบ่มีเขาก็เลยเอาเขาไม่หนู
อืม
อืมทำบุญทำหยัง
<laughs>
เอาเขาบ่เอา
อืม หนูมันกินไหวหลายมันเป็นโรคเบาหวาน
เลยเอาเขามากิน
เออกับห้ำ
ใช่ขาหนึ่ง
นี่
มันก็สิขวดอยู่นะ
ควรอยู่เลยบ่
ลุงแบ่ง
ขวดอยู่เลย
บ่
อืมอืม กันขาเดียวขวดบ่เคยอยู่เลย
กิน
บ่
กิน
เมียเขา
กินขาเดียวมันมันขล่ำเลยต้องกินท้องขา
บ่
บ่
ขวดได้สองคนเลย
<laughs>
แม่นสิขวดเอามีดโตบ่เนาะ
พอแบ่งเอาบี้ออกอยู่บ่
บ่ครับ
เดี๋ยวใส่น้ำพริกนะ คำหามันกัน
มีบ่
ไก่ที่อ้ายจับให้ในกระสอบบ่แม่นตายแล้วบ่
บ่ตาย
ได้ได้เจาะรูบ่ลุงแบง
เพิ่นว่าเพิ่นเที่ยวมึงอ่ะเพิ่นว่า
จอย
ให้เพิ่นเลือกเอา บ่มีบีดอกบ่แตกเลย
มันมีบี้แตกเลย
ว่าแต่จะได้กิน อัน ย่างหนูในบ่วงลุงแบงเนี่ย
บ่ได้
อาจจะออกดึกก็ได้ เพราะป่าอ้อยเขากวนคักอะ
ทำคนกับห้อยเก่า
มือมือที่เอาไปสู่ป่ายังได้กินเนาะ
อืม
ยังดีกว่าทางนี้เลย
อืม ผมว่าไปให้ไปใส่อยู่หั่นไปกองอยู่ ทางนั้นยังสิได้ยิงอยู่เดะ
อืม
เนาะ
บ้าพุ่นเนาะ
อะ
เออมังแถวนั้น
ถ้าที่เราไปสูบแหมลุงแบง
เออแม่นอยู่
กับตาถือบ่วงนะ
อืม
ครับ หนูหลายอยู่เดะ
โอ้ยไปพุ่นก็สิว่าพี่คือเก่าละ
จักสิว่าจั่งใด
ครับ มันบ่ส่วงก็ต้องมาเนาะ
อืม
เนาะ
ไก่อ้าย
อืม มาครับ ส้มบักม่วงกินข้าวแล้วกินข้าวต้มรอบดึก อืม
บักม่วงมาแต่ไสคือแซ่บแท้ยำเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม สุดยอดเลย
บ่
อืม
มันมีหน่วยยาว
ตำใส่ไก่เนาะ
ฮะ
มีหน่วยยาวโอ้ยตำใส่โคกกันเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวหน่วยป้อมมือพันยาวบ่มีเบิด
อืม
ตำใส่
นี่มะม่วงแก้วเนาะ
เออเนื้อเขาสิแน่น
มันบาดปากเด้ออืมเล่มผู้เดียวพอผู้เดียวกัน
เออ
จัง
เออไข่อยู่
อืมมาพี่น้องมา
อืม
เล่มจะได้มัน
อืมบ่เอาตอนเมื่อยเมียก็บ่เอาไป
อืมบอกกันเถินกินข้าวก็อิ่มเนาะ
ตอนลงเมื่อเอามาเซ็นพี่ก็ได้เด้อ
ฮะ
ฮะนี่ออกไปนี่
กลับขึ้นทางเก่า
เออเดินออกไปข้างวัดนี่
มันสิกลับขึ้นตัวจะเอาขวดน้ำไปส่งให้
หึ
ขวดน้ำไปส่งไว้
ขวดน้ำหยังนี่
ถังน้ำเด้
โอ้เอาไปไว้หน้าอ้าย
อืม
เออ
เมื่อทางพุ่นก็ได้
เออ
เมื่อสร้างแก้วคือเก่า
เออโยม
ขวดน้ำไปลงไว้อยู่
โอ้ยแซ่บครับผมพี่น้อง
ค่าน้ำผมจ่ายให้แล้วนะ
อืม ไม่นกบ่
โอ้ เบ็ดสิเบ็ดแล้วเด้อลุงแบง
ได้แล้วครับ
ได้มาแล้วโอเคอยู่ซั่น
แต้มแล้ว <laughs>
โอ้โหย
ปูตัวหนึ่งเฝ้าเฝ้าตัวนี้แหละข่อยไปมันห้องจูจูจูแล่นเลยแหม
เออ
บ่เอ้า
โอ้ย ห่วย
ว่าแต่มันสิแล่นไปหาบ่วงมันบ่แล่น
โน
ห่วยไปสั่นตอกไป
อืม
โอ้ได้ตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง ใครอยู่ ใครอยู่ใครอยู่บ่เสียเที่ยวละ
ถือว่าหนูเนาะ
ครับ
เออ
ถือบ่วงครับผม
เออ
อืม
อืม
เอาไอเอา
อืม
เอาเมื่อ
อืม
ก็ยังชั่วหน่อย ไปไอ้กลับเนาะ
อืม
ครับอย่าลืมว่าค่าจ้างขึ้นเด้อนั่นเด้อ
โอ้
ไปผมก็สิกลับคือกันครับผมพี่น้องครับมื้อนี้บ่หมานครับผมได้หนึ่งแต้มถือบ่วงลุงแบง
อืม เออ พ่อแต่นกว่ะ
<laughs> ขับรถดีเด้อ
อ๋อ
คลิปนี้ได้ได้แต้มหนึ่งพี่น้อง
เน็ตแต้มเดียวหนึงครับผมพี่น้อง
ถือบ่วงซ้ำดอกบ่วง
ถือบ่วง
บ่วงกับบ่วง หนูตาบอดบ่พูล่ะ
โอ้ย กล้องเขากล้องเขาหนูบ่เขาเลย
เอาละ มัน
บ่เขาเลยครับผมเพราะว่า
มันป่าอ้อยมันกว้าง <coughs> เฮาย้ายทางนอกหนูมันหลีกิน
เออ เพราะว่า
ทางใน
เฮาเข้าไปหยอดข้างในบ่ได้มันรกแรงแหวกบ่ได้บ่บ่แม่นมันบ่มีทางเข้าไปเลย เอาละจั่งใดก็ได้หนึ่งแต้ม เอาไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่ามื้ออื่นมาอีกก็ได้คันมีต้มไก่บัด
<laughs> โอเคครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ มีมือหมานมือ